ครับพี่จองวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ วันนี้เรามาตัดหญ้าสวนยางพารานะครับ สวนยางเกสวนยางเยอะเพลงนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่คนข้างรกอยู่ครับเพลงนี้ เราก็ตุ้มไปนานย่าง หญ้ากันรก ย่างก็ไม่ได้ตัดนานตุ้มไป อากาศก็ร้อนครับวันนี้มีแดด แดดแดดแดดร้อนกัน มอสองสามวันที่แล้วก็ฝนตกครับ ตก หายเยอะเลยมีน้ำเลย เนี่ยแต่แรงวันนี้สักวันสองวันไม่ปลื้อแต่ถ้าว่าหลายๆวันนั้นน่าจะชุ่นไม่แล้วน้ำครับน่าจะเองไม่แล้ว ถ้าแดดอย่างออกวันนี้หลายๆวัน พอได้ใส่ปุ๋ยกันพอได้เชิญกันครับต้นย่างต้นปาล์มต้นเรียน เป็นย่างเยอะครับแปลงนี้ย่างเยอะย่างเก้ครับย่างกัน ย่างเยอะย่างเก้ อันนี้ครับมีโลไม้แล้วก็มีย่านชี้อ่ะ ควายนู่ครับนู่เดดโอควายนู่มีเดด เดดดีกันนั่นเดดเรง ควายนี่พอดีควายนี่มันรม เอามาตัดแต่ควายนี่ก่อน ควายนู่ตัดมาแล้ว ควายวัวควายนู่ ควายนู่ตัดมาแล้วเริ่มตัดมาจากควายที่เราเมื่อนแล้วก็เอาไปว่าโรน ถึงจะมาควายนี่มาต้นควายนี่ หมดรถอยู่นู่ หัวต่อหัวต่อเป็นหัวต่อเกียม หัวต่อเกียมหัวเล็ก หัวต่อเกียม นั่นเลยหัวต่อไม่เกียม มันก็เริ่มป่องๆเลยครับข้างบนแต่ว่าข้างล่างกันยังดีครับหัวต่อเกียมอะ แข็ง นี่อยู่ในดินยิงจดหัวต่อเกียมนี้อยู่นานๆ เป็นไม้เนื้อแข็ง สายเตตัดตีเสกับตัดตีต้น เอ่อควายนู่นมันเป็นสายควายอยู่สายควายถึงพอดีมันเป็นสายควายมันไป ห้าส่วนเรียน ไปห้าส่วนเรียนถึงพอดีก็มันมีอยู่สองเส้นพอสองเส้นทีนี้มันไม่มีเทคำ ไม้ไผ่ก็ไม่มีไอ้ลักเช่าก็ไม่มีทีนี้มันอยู่กองบนดิน ถึงก็เก็บขึ้น ไว้ปล่อยรถอินไว้คนขับรถอิน เพราะว่ากับต้นยางน้อยๆมันต่ำ ก็เลยเออวางเก็บสายควายก็ มามาลงเมื่อเช้าก็ ตัดต้นไปควายนู่นก่อน เดี๋ยวเก็บสายควายแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดต้นควายนี่ต่อ สายควายมันไปในกลางสวนเลย ป้ามากลางสวนเลยสายควาย นี่ก็เวียนครับเหมือนเดิม ถูกแปลงถูกส่วนส่วนย่างส่วนปาล์มส่วนเรียน เวียนครับเลี้ยวมาควายนี่ได้เลย รถต่อเกียมต้องลบ ยามันรกกับเลเมน แต่ไม่ไม่มาครับ วัวใหญ่กับวัวนี่นะวัวเดียวนอนกับวัวเล็กๆกัน เด็ดเริ่มมาควายนี่นะมายกควายนี่มั้ง ควายนู่นเด็ด นั่นแหละรอนมาเรื่อยเลย มันเป็นวัวปลัวกัน วัวปลัวกันไรอย่างกัน หัวปลวตรงนั้นหัวปลวใหญ่ต้องลบไปกว่านี้ มีต้นไม้อยู่กันมันเป็นต้นกล้วยแล้วก็ต้นไม้อะไรไม่รู้ นี่ครับตัดมาว่านี่ต่อ ถ้าอย่างรักตีได้ ออกนี่ อย่างตีเดียวอย่างตีเดียวนั่นน่ะน้องกลมมาเลย หัวปลวตอนเป็นหัวปลวรุ่งมัน โอ้ไม่มีว่าต้อนะว่ามีว่าต้อทีแรกมันเป็นไรอย่างเฉยๆ เออกลวมได้อยู่ไม่มีว่าต้อ มันก็ต้องเกว้เลยก่อนไอ้น้องเกว้เลยรายว่า รายว่าก่อนมันไม่มั่นใจ เพราะว่ามีว่าต้อเดี๋ยวมีว่าต้อเพราะว่าเรากลวม ทีเดียวทีเดียวไปกลัวมันตีเกว้นทีนี้เกว้นมันหัวปลวทีนี้เตะรุ่งกันครับปรำเลย อันตรายกันกับเรียงยวงลัง มันต้องแต่งแต่งเป็นสายขวาแบบนั้นเลยต้องเข้าไปติดติด เราก็เลยเม่นเพราะมันรก โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็ไปขึ้นแถวไม่แล้วครับ ไปขึ้นออกไม่แล้วควายนู้น